สวัสดีครับพี่น้องเราได้กลับมาพบกันอีกนะครับในรายการถามตอบพระคัมภีร์ เมื่อไม่นานนี้ประเทศไทยของเราก็ได้ผ่านการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 70 ปีนะครับคือการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ในหลวงผู้เป็นที่รักยิ่งของ พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งปวงนะครับก็ขอหนุนใจทุกท่านนะครับว่าขอให้เราได้จดจำพระราชดำรัสของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องรู้รักสามัคคีนะครับเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันที่จะช่วยเหลือสนับสนุนให้ประเทศไทยของเราได้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง วันนี้ก็จะมาตอบคำถามในพระคัมภีร์นะครับที่พี่น้องได้เขียนถามมานะครับข้อแรกก็คือว่ากำแพงเยรูซาเล็มที่เนหะมีย์ได้บูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ นั้นมีความยาวเท่าไหร่ ผมก็ไปค้นมานะครับมีความยาวประมาณ 2.4 กิโลเมตรนะครับ หรือประมาณ 2,400 กว่าเมตรแล้วก็ความสูงก็ประมาณ 12 เมตรนะครับ ก็ นั่นคือความยาวทั้งหมดนะครับของกำแพงเยรูซาเล็มซึ่ง ถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้ในเขตเยรูซาเล็มเก่านะครับก็จะมีความยาวของกำแพงทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4 กิโลเมตรกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงสมัยเนหะมีย์นั้นก็จะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของกำแพงเยรูซาเล็มเมืองเก่าในปัจจุบันนี้ สำหรับกำลังคนที่มาสร้างในสมัยของเนหะมีย์นี่จำนวนเท่าไหร่ ผมก็ค้นหาแล้วก็ไม่มีระบุนะครับเพียงแต่ระบุว่ามีการแบ่งเป็น 38 ทีมตามที่ปรากฏในพระธรรมเนหะมีย์บทที่ 3 38 ทีมเนี่ยนะครับถ้าทีมละประมาณ 100 คนคือเฉลี่ยนะครับแต่ละทีมบางทีมอาจจะมีมากบางทีมอาจจะมีน้อย ก็สรุปแล้วก็ประมาณ 4,000 คนนะครับที่ ก่อสร้างบูรณะกำแพงในสมัยนั้นนะครับซึ่งก็อัศจรรย์มากนะครับสามารถบูรณะเสร็จภายใน 52 วัน ก็เรียกว่า ทำกันได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ คำถามที่2นะครับก็คือว่า ในพระธรรมเอเสเคียลนะครับบทที่ประมาณ 20 กว่าเนี่ยก็ได้เปรียบเยรูซาเล็มเหมือนกับหม้อนะครับ อันนี้หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของคนยิวนะครับประชาชนซึ่งอยู่ในนั้น ทั้งปุโรหิตทั้ง เจ้านาย ผู้ปกครองบ้านเมืองแล้วก็ตลอดจนประชาชน คนในนั้นนะครับเป็นเหมือนกับเนื้อเหมือนกับกระดูกนะครับแล้วก็อยู่ในเยรูซาเล็มเป็นภาพพจน์ว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายเพราะพระคัมภีร์บอกว่าหม้อนี้ขึ้นสนิมและพยายามจะเคี่ยวพยายามจะตั้งไฟให้ร้อนแต่ก็ปรากฏว่าสนิมนั้นมันก็เกาะติดแน่นเหลือเกินไม่สามารถที่จะให้หลุดไปได้ก็เปรียบเหมือนการที่พระเจ้า ตีสอนแล้วเตือนแล้วทำทุกอย่างแล้วก็ปรากฏว่าทั้งเจ้านายทั้งปุโรหิตทั้งประชาชน ก็ยังไม่กลับใจจากความบาปจริงๆ ยังทำบาปไปโดยไม่สะทกสะท้านไม่ยำเกรงพระเจ้า จนในที่สุดก็คือว่าต้องถึงกับการทำลายให้หมดสิ้นไปนะครับนี่ก็เป็นภาพเปรียบถึงความรุนแรงที่พระเจ้าจะต้องกระทำกับเยรูซาเล็มเพราะว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความบาปความชั่วร้ายนะครับ อีกคำถามหนึ่งคำถามที่3พูดถึงเรื่องการ อดอาหารอธิษฐานแล้วก็สวมผ้ากระสอบนะครับว่ามีที่มาเป็น อย่างไรเป็นสัญลักษณ์อะไรบ้าง ก็ขอตอบว่า ผ้ากระสอบนี่นะครับ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับก่อนประวัติศาสตร์อีกนะครับ เขาไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมจึงเอาผ้ากระสอบมาสวมเป็นสัญลักษณ์ของความโศกเศร้า แต่ผ้ากระสอบในสมัยโน้นนะครับโดยเฉพาะในท่ามกลางคนยิวเนี่ยทำจากขนแพะสีดำนะครับแล้วก็ถักทอแบบหยาบๆนะครับแล้วก็เอามาสวมทับเสื้อผ้าปกติอีกทีหนึ่งเป็นการแสดงถึงความโศกเศร้าเสียใจแสดงถึงการสำนึก ในความผิดบาปที่ได้ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ จะสวมใส่ในโอกาส ที่มีผู้ที่รักจากไปในงานศพหรือว่าสวมใส่เวลาที่มีภัยพิบัติธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วก็ร้องขอพระเจ้าทรงเมตตาช่วยกู้ก็จะมีการสวมผ้ากระสอบ และบางครั้งผู้เผยพระวจนะก็สวมผ้ากระสอบ แล้วก็เทศนาเรียกร้องให้ประชาชนสำนึกแล้วก็โศกเศร้าเสียใจ แล้วก็กลับใจใหม่นะครับเหมือนในพระธรรมยากอบบอกว่าจงเปลี่ยนการหัวเราะให้เป็นการร้องไห้คร่ำครวญ อันนั้นก็เป็นภาพที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของผ้ากระสอบนะครับ แล้วก็คำถามที่4นะครับบอกว่าให้เรียงลำดับผู้เผยชนะใน ผู้เผยชนะน้อยนะครับตั้งแต่โฮเชยา เรื่อยมาจนถึงเสฟัญญาที่ผมได้สอนไว้ ว่ามี เรียกว่าเป็นเสียงเตือนของพระเจ้าเนี่ยก่อนที่อาณาจักรอิสราเอลและอาณาจักรยูดาห์จะล่มสลายเนี่ยกี่ปี ก็ผมก็ได้ไปพยายามนับจำนวนนะครับ ผู้เผยชนะน้อยนะครับที่เผยชนะเตือนอาณาจักรทางอิสราเอลทางตอนเหนือเนี่ยคนแรกก็คืออาโมสนะครับ อาโมสได้เผยพระชนะเตือนอิสราเอลเนี่ยให้กลับใจใหม่ มิฉะนั้นการพิพากษาของพระเจ้าจะลงมาและอาณาจักรนี้จะล่มสลายเตือนประมาณ40 ปีนะครับก่อนที่อาณาจักร อิสราเอลจะล่มสลายไป ไม่เพียงแต่อาโมสยังมีโฮเชยานะครับซึ่งก็เผยชนะยาวนานมากถึง4รัชกาลเพื่อจะเตือนนะครับ ก็โฮเชยาก็เริ่มเตือนตั้งแต่ ประมาณ30 ปีก่อนที่อาณาจักรอิสราเอลจะล่มสลายนะครับ ทางอาณาจักรยูดาห์นะครับทางตอนใต้ พระเจ้าเตือนล่วงหน้านะครับตั้งแต่ ผู้เผยชนะมีคานะครับซึ่งเผยชนะเตือนอาณาจักรยูดาห์150 ปีนะครับก่อนที่อาณาจักรยูดาห์จะล่มสลาย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพระเจ้านั้นอดทนนานมากแล้วก็พยายามเตือนแล้วเตือนอีกแล้วก็ส่งผู้เผยชนะมาเตือนหลายคนด้วยกันนะครับแต่ว่าในที่สุดก็ล่มสลายไปเพราะว่าคนไม่สำนึกไม่กลับใจใหม่จริงๆ ส่วนคำถามที่5นะครับ ก็ถามว่าโฮเชยาเนี่ยอยู่เผยพระชนะถึง4รัชกาล แล้วพระธรรมโฮเชยาเนี่ยบันทึกตอนไหน ก็มี2ความเห็นนะครับความเห็นที่1ก็คือว่าพระธรรมโฮเชยาเนี่ยถูกเขียนขึ้นมาในปลายรัชกาลองค์สุดท้ายของอาณาจักรอิสราเอลซึ่งก็คือกษัตริย์โฮเชยาชื่อเหมือนผู้เผยชนะเลยนะครับ บันทึกไว้อาจจะปี2ปีก่อนคศ722นะครับอาจจะเป็นประมาณก่อนคศ720นะครับหรือ21นะไม่ปี2ปีก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลายแต่อีกความเห็นหนึ่งบอกว่า พระธรรมโฮเชยาถูกบันทึกไว้หลังจากที่อาณาจักรอิสราเอลล่มสลายไปแล้ว แล้วก็โฮเชยากับพวกอิสราเอลหลายหลายคนได้หนีไปอยู่ในอาณาจักรยูดาห์นะครับซึ่งเป็นสมัยของกษัตริย์เฮเสคียาได้เปิดต้อนรับพวกอิสราเอลที่หนีมาพึ่งนะครับแล้วเมื่อโฮเชยาอยู่ที่อาณาจักรยูดาห์นั่นเองก็ได้เขียนพระธรรมโฮเชยาขึ้นมาเพื่อให้ยืนยันว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งอิสราเอลนะครับความรักของพระองค์นั้นมั่นคงอันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับที่ นำมาตอบคำถามให้กับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ